อีโค่คาร์ รถดีเมื่ออดีตที่กำลังจะจากไป
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ รถยนต์นั่งขนาดเล็กกลายเป็นสิ่งหอมหวานใหม่ของวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เลยนะครับ หลังภาครัฐดันรถเล็กเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สู้การแข่งขันยานยนต์โลกที่กำลังคึกคัก โครงการรถยนต์อีโค่คาร์เริ่มตั้งไข่มาตั้งแต่ราวๆปี สองพันแปด และเริ่มโครงการอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบ หลังจากนิสสันนะครับเข้ามาทำตลาดในโครงการนี้ แนะนำรถยนต์นิสสันมาร์ชขายในไทยเป็นที่แรกในโลกและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมาอย่างยาวนาน อีโค่คาร์นะครับ คนไม่น้อยเข้าใจผิดว่าหมายถึงรถยนต์ราคาถูก โดยเป้าหมายการสร้างรถยนต์นั่งขนาดเล็กที่ปลอดภัยและทุกคนเป็นเจ้าของได้ แต่ที่จริงแล้วนะครับ ความตั้งใจของภาครัฐบาลในเวลานั้น คือต้องการสร้างยานยนต์ที่ลดการปล่อยไอเสีย เพื่อมาทดแทน หรือเป็นทางเลือกต่อรถกลุ่มดั้งเดิมซิตี้คาร์นั่นเองครับ รถที่คนไทยคุ้นเคยกับรถยนต์นั่งขนาดเล็ก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ทำตลาดมาตั้งแต่ช่วงปลายยุค เก้าสิบ และได้รับความนิยมในปี สองพัน เป็นต้นมา ส่วนสำคัญนะครับของรถยนต์อีโค่คาร์คือการวางสูตรผสมระหว่างความปลอดภัยและความประหยัด แถมท้ายมาด้วยการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ จุดเด่นนะครับอยู่ที่การพยายามทำให้รถยนต์นั่งขนาดเล็กธรรมดา สามารถมอบอัตราประหยัดได้อย่างน้อย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และปล่อยไอเสียไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตร ในโครงการระยะแรกนะครับ ตลอดจนตัวรถนะครับยังมีความปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดด้วยในระยะแรกนะครับ ทางผู้ผลิตหลายรายยังใส่ใจจุดขายโดยการวางราคารถไม่เกิน สี่แสน บาท เพื่อดึงดูดคนอยากมีรถในรุ่นเริ่มต้นทั้งหลายนะครับ จนทำให้คนไทยจำนวนมากว้าวกับราคาตั้งต้นรถในเมืองไทย ซึ่งไม่เคยถูกขนาดนี้มาก่อน จนไม่ว่าใครก็สามารถหาซื้อได้ครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ โครงการอีโค่คาร์นะครับมาเป็นดาวรุ่งในช่วงหลังน้ำท่วม เนื่องจากทางภาครัฐนะครับ ออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญ ด้วยโครงการรถยนต์คันแรกเป็นโครงการที่ออกมาเพื่อมอบสิทธิให้ประชาชนนะครับ ที่ยังไม่เคยมีรถเป็นของตัวเอง สามารถรับส่วนลดจากการซื้อรถได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท โดยวางไปยังกลุ่มรถยนต์อีโค่คาร์ ซิตี้คาร์ และกระบะบางรุ่นนะครับ แต่อีโค่คาร์นะครับได้เปรียบกว่า เนื่องจากจะได้รับสิทธิทางภาษีเต็มที่ และมีราคาค่อนข้างถูก รวมถึงมีรุ่นรถให้เลือกมากมายหลากหลายตามความต้องการครับ จนยอดการซื้อรถอีโค่คาร์นะครับสูงขึ้นตามลำดับ และกลายเป็นรถยนต์กลุ่มใหม่นะครับที่คนไทยเลือกซื้อหาจากเดิมที่เคยมองไปยังแค่รถซิตี้คาร์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งมีราคาสูงราวๆ หกถึงเจ็ด แสนบาท ในขณะที่อีโค่คาร์นะครับมีราคาเริ่มต้นไม่ถึง สี่แสน บาท และจบที่ ห้าแสน บาทปลายๆเท่านั้นในรุ่นท็อป ในช่วงก่อนอีโค่คาร์จะเปิดตัวโครงการออกมานะครับ มีรายงานว่าทางภาครัฐมองโครงการนี้ในรูปแบบเดียวกับ เคคาร์ของญี่ปุ่น โดยปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการเป็นรถยนต์ราคาถูก ให้ประชาชนมีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของได้ แต่สิ่งที่โครงการอีโค่คาร์นะครับต่างจากโครงการต้นแบบในญี่ปุ่นก็คือ ทางภาครัฐบ้านเรานะครับไม่ได้จำกัดขนาดตัวรถอย่างจริงจัง มีเพียงการจำกัดขนาดของเครื่องยนต์ อัตราประหยัดและการปล่อยไอเสียเท่านั้น ไม่ได้จำกัดขนาดตัวถังรถว่าต้องมีขนาดความกว้าง ความยาว ความสูงเท่าไหร่ อย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ตอนแรกมีรายงานว่าโครงการนี้นะครับ จะมีความยาวของตัวรถเพียง สามจุดหก เมตรเท่านั้น ซึ่งทำให้รถกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Subcompact A แตกต่างจากรถซิตี้คาร์เดิมโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ แต่พอเขาเอาเข้าจริงนะครับผม เสียงจากผู้ผลิตทำให้ภาครัฐเปลี่ยนใจ ปล่อยจอยเรื่องขนาดของตัวรถ ทำให้รถที่ออกมาในโครงการนี้นะครับ มีความหลากหลายแตกต่างกันไปครับ แต่เรานะครับจะเห็นได้ว่ามีรถยนต์บางรุ่นออกมาในขนาด สามจุดหก เมตร เช่น Honda Brio หรือ Suzuki Celerio เป็นต้นนะครับ การไม่จำกัดเรื่องขนาดของตัวรถนะครับทำให้หลายค่ายเริ่มเดินเกมรถใหญ่ ตีตั๋วเด็กเข้ามาขายโดยนำรถที่มีบอดี้ใหญ่ แต่ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กมาวางขาย อุปสรรคเดียวก็คือต้องทำให้รถมีอัตราประหยัด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และปล่อยไอเสียตามข้อกำหนดภายใต้เงื่อนไขการทดสอบเท่านั้นครับ แต่ตัวถังขนาดใหญ่นะครับผมแม้จะมองแล้วดีกับผู้บริโภค ในทางกลับกันนะครับ เรื่องสมรรถนะในการขับขี่ก็กลายเป็นหอกข้างแคร่ รถใหญ่เครื่องเล็กมันก็จะอืดเป็นธรรมดาครับ ในแง่ของผู้ผลิตเองนะครับ ก็ทำให้รถกลุ่มคลาสรถเกิดขึ้นการตีกัน โดยระยะหลังนะครับ อีโคคาร์บางรุ่นมีขนาดโตขึ้น ยืนในระดับซิตี้คาร์จนลูกค้าเกิดความสับสนในการซื้อหา เนื่องจากบางคนนะครับไม่ได้คิดถึงเรื่องขนาดเครื่องยนต์มากมายนัก หลังจากดำเนินโครงการช่วงแรกผ่านพ้นไปนะครับ ก็มีโครงการระยะที่สองออกมาอีกครั้ง โดยในระยะที่สองนี้นะครับก็ยังมีหลายค่ายให้ความสนใจในการทำรถยนต์นั่งขนาดเล็กต่อ แม้ว่าจะมีความเข้มข้นเรื่องของการปล่อยไอเสียและมาตรฐานความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่การกลับมาหนนี้ของโครงการ อีโคคาร์ ผู้ผลิตหลายเจ้านะครับทำการบ้านมาอย่างเต็มที่ โดยตัดสินใจปรับจากรถยนต์นั่งขนาดเล็กดั้งเดิมไปสู่กลุ่มรถซิตี้คาร์ดั้งเดิมแทนครับ เริ่มจาก Mazda นะครับที่ออก Mazda สอง โดยอาศัยสิทธิตามโครงการ Eco Car ระยะที่ สอง ก่อนใครเพื่อนเลยครับ เริ่มส่งสัญญาณทางค่ายญี่ปุ่นเดินเกมมาแนวนี้แล้วครับ จากนั้นนะครับก็เป็นคิวของ นิสสัน อัลเมร่า Honda City ที่ออกมาในระยะหลังด้วย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ที่มีประสิทธิภาพการขับขี่มากกว่ายุคก่อนมากครับ ทว่าด้วยการยัดเทคโนโลยีและขนาดตัวถังรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ราคาจำหน่ายปรับมาอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทกลางๆเลยนะครับ เทียบกับรถซิตี้คาร์เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรในอดีตที่เคยเป็นมาจน อีโค่คาร์ ไม่ได้ราคาถูกให้ทุกคนจับต้องได้ง่ายอีกต่อไปแล้วครับ ภาพของ อีโค่คาร์ นะครับที่เปลี่ยนไปทำให้ในวันนี้ภาพของรถเล็กน่ารัก ราคาไม่แพงแสนประหยัดใครก็จับต้องได้ ไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปแล้วครับอันที่จริงแล้วนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากการปรับโครงสร้างภาษีให้เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ภาษีสัมปทานมิตรจัดเก็บตามการปล่อยไอเสียหรือภาษี ซี โอ ทู ทำให้ความสำคัญของการอุดหนุนภาษีจากโครงการพิเศษ ส่งเสริมโดยภาครัฐเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมครับ ตลอดจนความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น และความต้องการที่จะลดการปล่อยไอเสียให้มากที่สุด ทำให้ปัจจุบันนะครับ เราเริ่มเห็นรถยนต์นั่งขนาดเล็กไฮบริดออกมาวางจำหน่ายบ้างแล้ว อันที่จริงแล้วนะครับ ภาครัฐเคยมีความต้องการสร้างโครงการระยะที่ สาม ด้วย การมุ่งสู่การสร้างรากฐานการผลิตสำคัญ รถยนต์ไฮบริดในวันนี้แม้ว่าจะไม่ได้มาในรูปแบบโครงการพิเศษแบบในอดีต แต่การสร้างฐานให้สอดรับกับความต้องการของตลาดโลกทำให้รถเล็กไฮบริดเกิดขึ้นภายใต้สูตรใหม่ในตลาดประเทศไทยครับ กว่า สิบ ปีนะครับ โครงการรถยนต์อีโค่คาร์ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลา เมื่อประเทศไทยนะครับ ขับเคลื่อนสู่ความต้องการของเราที่อยากจะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและรถไฮบริด นั่นทำให้รถอีโค่คาร์ในอดีตนะครับ ต้องเริ่มอำลา และมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เมื่อถึงกาลเวลาของการเปลี่ยนถ่ายสู่ยุคใหม่นั่นเองครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Try to forget you, but you always come back. Just to blow me away.